สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series สำหรับซีรีส์เรื่องแรกที่ไอจะเริ่มการสปอยให้ฟังก็คือ Let Me Be Your Knight หรือรักโรแมนต์ของหนุ่มไอดอล หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะ แล้วไปฟังกันเลย
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากการจัดงานคอนเสิร์ต fansign ของไอดอลหนุ่มวงลูน่า แฟนๆ ต่างก็เฝ้าคอยคอนเสิร์ตในครั้งนี้กันอย่างตื่นเต้น หลายสำนักข่าวต่างพากันติดตามข้อมูลการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้มีชื่อว่าคอนเสิร์ต Midnight Fansign คิมยูชาน พี่ใหญ่ของวงลูน่า จู่ๆก็ไลฟ์สดก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มเพียงไม่กี่ชั่วโมง ยูชานไลฟ์คุยกับแฟนคลับของวงที่เรียกว่าทานบิช เขาพาไปแนะนำมือเบสของวง อีชิน ต่อด้วยอูยอนมือกีตาร์ น้องเล็กของวง มือคีย์บอร์ด กาออน ก่อนจะแนะนำแทอินหัวหน้าวง แต่เขาก็ไม่สนใจและเดินผ่านไป ยูชานจึงรีบแก้สถานการณ์โดยการจบไลฟ์โดยการแนะนำตัวเองที่เป็นมือกลองของวงลูน่า ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คอนเสิร์ตก็เริ่มต้นขึ้น ทุกๆอย่างกำลังผ่านไปได้ด้วยดี แต่แล้วแทอินที่เป็นนักร้องนำและเป็น leader ของวง จู่ๆก็ล้มลงและหมดสติไปกลางคอนเสิร์ตทำให้สมาชิกในวงและแฟนคลับต่างตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างมาก จากนั้นภาพตัดย้อนไปเล่าเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุที่คอนเสิร์ตเมื่อ สาม เดือนก่อน แทอินที่ทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์และร้องนำของวง เป็นแกนหลักในการทำเพลงของวงลูน่า ซึ่งในครั้งนี้เขาก็ได้ produce เพลงในอัลบั้มใหม่ด้วยเช่นกัน แทอินเป็นคนค่อนข้างจุกจิก เขาจะคอยสั่งให้เพื่อนๆในวง คอยปรับดนตรีให้เป็นไปตามจังหวะที่เขาต้องการ สมาชิกในวงต่างก็โดนตำหนิกันทุกคน ท่านประธานของบริษัทก็เข้ามาดูความคืบหน้าในห้องอัด บรรดาสมาชิกวงลูน่าต่างพากันโอดครวญบ่นแทอินกันลับหลังว่า เขาค่อนข้างซีเรียสในการทำเพลงอัลบั้มใหม่ครั้งนี้เป็นอย่างมาก ทั้งตัวประธานและสมาชิกในวงต่างก็เป็นกังวลว่า เพลงใหม่ของพวกเขาจะทำได้ดีตามที่แฟนๆคาดหวังไว้ได้ไหม ทางด้านนางเอกของเราอินยุนจู เธอทำอาชีพเป็นไกด์นำเที่ยวในสังกัดโนโนทัวร์เพื่อสุขภาพดี เธอทำอาชีพเสริมหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือขายอาหารเสริมร่วมด้วย ยุนจูต้องคอยแก้ปัญหาการทะเลาะกันของบรรดาลูกทัวร์ โดยคนที่เธอสนิทด้วยมากที่สุดในบรรดาลูกทัวร์ก็คือป้าโชรง
เมื่อจบจากงานทัวร์แล้วยุนจูก็กลับมาที่ร้านคาราโอเกะ ซึ่งที่นี้เป็นที่ตั้งของสำนักงานโนโนทัวร์มีเถ้าแก่เป็นเจ้าของบริษัทนี้ ยุนจูเธอนำเงินที่หาได้ในวันนี้มาให้เถ้าแก่บริษัท เถ้าแก่ชื่นชมเธอเป็นอย่างมากที่ทำการค้าขายเก่งและแบ่งยอดเงินจากการขายให้ด้วย เขาได้บอกกับยุนจูว่าสามารถหาบ้านหลังเดิมที่เธอเคยอยู่กับครอบครัวเมื่อตอนยังเด็กได้แล้ว ยุนจูได้ยินดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากจนเผลอเข้าไปกระโดดกอดเถ้าแก่เลยทีเดียว หลังจากยุนจูได้รับข่าวดี เธอก็รีบออกจากบริษัททัวร์ไปบอกข่าวดีกับเพื่อนของเธอ จองบารินเจ้าของร้านกาแฟ ทั้งสองต่างร่วมยินดีกับข่าวคราวในครั้งนี้ของยุนจูเป็นอย่างมาก พอกลับถึงบ้านยุนจูก็หยิบรูปถ่ายของตัวเองและพี่สาวฝาแฝดที่ถ่ายที่บ้านหลังเดิมขึ้นมาดู เธอเฝ้าคิดถึงวันเวลาเหล่านั้นเป็นอย่างมาก ยุนจูเจอช่องทางการติดต่อกับพี่สาวของตัวเองผ่านเฟซบุ๊ก พี่สาวเธอใช้ชื่อใหม่ว่าแคทเธอรีน ชอนจูคัง ยุนจูเธอพยายามส่งข้อความผ่านการแชทไปหาพี่สาวเธอตลอด และเฝ้ารอการติดต่อกลับมา เช้าวันต่อมาเถ้าแก่บริษัททัวร์ได้เป็นนายหน้าพาไปดูบ้านหลังเดิมของยุนจู เมื่อยุนจูเปิดประตูบ้านเข้าไปก็หวนคิดถึงอดีตเมื่อสมัยยังเด็ก เธอกับพี่สาวฝาแฝดต่างรักใคร่กันดี จวบจนต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากพ่อแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ บรรดาญาติๆเห็นพ้องกันว่าควรส่งเด็กทั้งสองไปบ้านเด็กกำพร้า หลังจากหวนนึกถึงอดีตยุนจูก็ได้แต่หลั่งน้ำตาออกมา เถ้าแก่บอกยุนจูว่าบ้านหลังนี้จ่ายมัดจำแล้วก็พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลย ยุนจูดีใจมากและกล่าวลากับเถ้าแก่หลังจากนั้นก็แยกกันกลับบ้านไป ทางด้านของวงลูน่าสมาชิกต่างกำลังรวมกลุ่มประชุมหารือเกี่ยวกับแผนโปรโมทการคัมแบ็กของวงอยู่ สมาชิกทั้งสามคนมากันพร้อมแล้ว ขาดแต่แทอินที่มาช้าเพราะติดคลาสร้องเพลงอยู่ เมื่อแทอินมาถึงฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทก็เสนอแผนการโปรโมท โดยการให้สมาชิกของวงลูน่าไลฟ์ก่อนนอนทุกคืนเพื่อกระตุ้นแฟนคลับก่อนการคัมแบ็กกลับมา แทอินเขารีบคัดค้านทันทีเพราะเขาเบื่อที่จะต้องมาทำแบบนี้ ส่วนยูชานั้นชอบมากอยากขอเพิ่มคลิปการทำอาหารของตัวเองเข้าไปด้วย กาโอนน้องเล็กยอมทำตามใจพี่แทอิน ดังนั้นทุกคนจึงรอคำตอบจากแทอินว่าจะร่วมมือไหม แต่สุดท้ายเขาก็ปฏิเสธ เพราะว่าเขาไม่ต้องการโปรโมท เพราะเขามั่นใจในฝีมือการโปรดิวเซอร์เพลงของตัวเอง หลังจากที่แทอินออกมาจากการประชุม เขาที่ตื่นเต้นและลุ้นกับการปล่อยเพลงใหม่ของตัวเอง จึงแอบลอบปลอมตัวออกไปฟังเพลงของตัวเองข้างนอก เพื่อฟังเสียงตอบรับของแฟนๆ แต่แล้วผลการตอบรับจากเพลงใหม่ของเขาไม่เป็นไปตามที่เขาหวังไว้ บรรดาแฟนคลับที่ได้ฟังเพลงต่างรู้สึกผิดหวัง และไม่ชอบเพลงใหม่ของเขาเป็นอย่างมาก แทอินช็อกและตกใจจึงรีบถอยหลังกลับไป แต่ก็ได้ไปชนกับนางเอก สุดท้ายเสียงดังมากทำให้แฟนคลับแถวนั้นจำเขาได้ เขาจึงจำเป็นต้องวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้น เช้าวันต่อมากระแสโจมตีเพลงใหม่ของวงลูน่าดังกระฉ่อนไปทั่วเมือง รุ่นน้องในค่ายที่บังเอิญมาเจอกับแทอินในร้านเสริมสวย ก็พูดแดกดันแทอินว่าเพลงห่วย แทอินที่รำคาญตอบกลับไปว่าเขาไม่อยากถือสาคนที่ร้องเพลงของตัวเองและยังจำเนื้อร้องไม่ได้อย่างเขา พูดจบแทอินจึงลุกหนีออกจากร้านไป ด้านประธานและสมาชิกในวงอีกสามคนก็มาร่วมปรึกษาว่าก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตในเร็วๆนี้ ต้องพยายามตัดเพลงในอัลบั้มใหม่ทั้งหมดออก แทอินที่บังเอิญมาได้ยินเข้าก็เสียใจและเครียดจนกลายเป็นโรคนอนไม่หลับมานาน และแล้วก็ถึงวันที่จัดคอนเสิร์ต คืนวันนั้นเองที่ทำให้ความเครียดที่สะสมมาทั้งหมดตลอดสามเดือนที่ผ่านมาของแทอิน ได้ระเบิดออกมา จนทำให้เขาล้มลงหมดสติกลางคอนเสิร์ตไปนั่นเอง หลังจากที่แทอินถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล ท่านประธานก็ได้มาคุยกับแพทย์เจ้าของไข้แทอิน คุณหมอบอกว่าแทอินเป็นโรคนอนไม่หลับมานานมากแล้ว เขากินยานอนหลับสลับกับยาแก้ปวดอยู่ตลอด จึงทำให้เขามีผลข้างเคียงในการเป็นโรคนอนละเมออีกด้วย ส่วนสมาชิกวงลูน่าคนอื่นๆ หลังจากเคลียร์คอนเสิร์ตเสร็จ พวกเขาก็เดินทางมาเยี่ยมแทอินที่โรงพยาบาลทันที ทุกๆคนต่างเป็นห่วงแทอินมาก แต่แทอินที่นอนฟังเพลงอย่างไม่ทุกข์ร้อน ก็บอกเพื่อนๆให้สบายใจได้ว่าตนเองสบายดี หลังจากนั้นเพื่อนๆจึงได้ทยอยกลับออกไป ทางด้านยุนจูนั้นในระหว่างที่ได้มาเที่ยวเล่นที่บ้านป้าโชรง ก็ได้รับการติดต่อจากพี่สาวฝาแฝดว่าให้ไปเจอที่ร้านกาแฟในเมือง เธอตื่นเต้นและดีใจมากที่จะได้เจอพี่สาวในรอบหลายสิบปี เธอบรรจงแต่งตัวอย่างดีและออกไปพบกับพี่สาวของเธอ เพียงไม่นานพี่สาวของเธอก็ได้มาถึงร้าน ยุนจูดีใจมากเผลอเรียกชื่อเก่าของพี่สาวไป แต่พี่สาวของเธอแสดงท่าทางไม่พอใจออกมา เธอเน้นย้ำว่าเธอไม่ใช่อินซอนจูอีกต่อไป พี่สาวได้ขอให้ยุนจูเลิกติดต่อกับตัวเอง เพราะอยากตัดขาดกับยุนจู ยุนจูที่ได้ยินพี่สาวพูดดังนั้นก็เสียใจและบอกว่าเธอต้องการแค่มาหาพี่ก็เท่านั้น ทางด้านพี่สาวบอกยุนจูว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือให้มาหาที่โรงแรมดิโอเชียน แต่ด้วยความที่ยุนจูโมโหเธอจึงบอกปัดพี่สาวไปว่าเธอไม่ต้องการมาหาอีก หลังจากยุนจูกลับมาบ้านเธอก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากที่พี่สาวของเธอปฏิเสธที่จะพบเธออีก จองบารึนได้กอดและให้กำลังใจเธอก้าวเดินต่อไป โดยไม่ต้องสนใจพี่สาวอย่างคังซอนจูอีก เช้าวันต่อมาในระหว่างที่ยุนจูกำลังจะย้ายของเข้าบ้าน ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาและบอกว่าตนเองเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ยุนจูมึนงงและสับสนบอกว่าบ้านหลังนี้ตนเองได้ติดต่อซื้อกับนายหน้าแล้ว แต่เจ้าของบ้านตัวจริงกลับบอกว่าเธอไม่เคยคิดจะขายบ้านหลังนี้เลย พอได้ยินดังนั้นยุนจูจึงรีบโทรไปหาเถ้าแก่บริษัททัวร์ แต่ปรากฏว่าเขาได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมทิ้งหนี้เงินกู้ไว้ให้เธออีกด้วย หลังจากนั้นยุนจูจึงรีบไปหาเถ้าแก่ที่บริษัททัวร์ทันที แต่แล้วเธอก็พบว่าเถ้าแก่ได้หนีไปแล้ว เธอกลับออกมาจากบริษัททัวร์ด้วยหัวใจที่สลาย เธอไม่มีแม้แต่บ้านที่จะอยู่ แถมตอนนี้ยังมีหนี้เงินกู้ที่เถ้าแก่หลอกให้เธอค้ำประกันไว้อีกด้วย เธอกลุ้มใจและแอบไปกินเหล้าร้องไห้อยู่คนเดียวที่สนามเด็กเล่นจนเผลอหลับไป แต่ในขณะเดียวกันแทอินที่เป็นโรคนอนละเมอ ก็ได้ถือกีตาร์เดินออกมาจากโรงพยาบาล เขาเดินออกมาเรื่อยๆจนถึงสนามเด็กเล่นที่ยุนจูอยู่ เขานั่งเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆจนถึงตอนเช้าและผล็อยหลับไป ยุนจูที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอบังเอิญไปเห็นแทอินที่นอนกอดกีตาร์อยู่ จึงไปสะกิดทักเพราะคิดว่าเขาตายแล้ว แต่แทอินตกใจตื่นขึ้นมาเห็นยุนจูพอดี จึงคิดว่ายุนจูแอบถ่ายภาพของตัวเอง ทั้งสองคนจึงแย่งโทรศัพท์กันไปมา แต่ในขณะนั้นเองก็มีบรรดาแฟนคลับที่เห็นแทอินและจำได้ จึงทำให้แทอินต้องจำใจรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้น ท่านประธานที่ร้อนใจในอาการโรคนอนละเมอของแทอิน เขาได้มาปรึกษากับหมอที่รักษาให้แทอินคราวก่อน คุณหมอแนะนำให้ท่านประธานไปหาแพทย์หญิงที่รักษาด้านการนอนโดยเฉพาะทาง ที่ชื่อว่าคังซอนจู เมื่อท่านประธานได้ยินดังนั้นจึงรีบออกไปหาหมอคังซอนจูทันที ขณะเดียวกันยุนจูที่ไม่มีที่ให้ไปก็คิดถึงที่พี่สาวเคยบอกกับตัวเองว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือให้ไปหาที่โรงแรมดิโอเชียน เธอนึกได้ดังนั้นจึงรีบแต่งตัวบากหน้าไปหาพี่สาวที่โรงแรมทันที หลังจากยุนจูมาถึงที่โรงแรมเธอรีบเข้ามาหาพี่สาวในห้องแต่กลับไม่พบตัวพี่สาว กลับกลายเป็นท่านประธานของแทอินที่เข้ามาและขอร้องให้ยุนจูช่วยรักษาศิลปินของตัวเองด้วย ยุนจูที่สับสนและงงกับเหตุการณ์ตรงหน้าพยายามปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่หมอคังซอนจูแต่ยังไม่ทันได้อธิบายอะไร แทอินที่เปิดประตูเข้ามา และได้ปฏิเสธว่าจะไม่รักษากับยุนจูโดยเด็ดขาด แทอินประกาศกร้าวพร้อมจ้องหน้ายุนจูอย่างไม่พอใจ แล้วก็ตัดจบไปที่ตอนที่หนึ่ง เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตอนที่หนึ่งของ Let Me Be Your Knight เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะ เพิ่งเสนอตอนแรกเป็นอาทิตย์นี้นี่เอง หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามและชื่นชอบไออย่างนี้ต่อไปนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย